นะครับ สายอยุธยานะครับ หลวงปู่เทียมวัดกษัตราธิราชนะครับ เป็นเหรียญหันข้างในใบโพธิ์นะครับ ออกปี 2520 เนื้อทองแดงนิกเกิลกะไหลทองนะครับ ทันหลวงพ่อนะครับ งานสมโภชพระอารามหลวงนะครับ วัดกษัตราธิราช ปี 20 นะครับ องค์นี้แบ่งเบาๆนะครับ แบ่งแค่ 200 นะครับ นี่ลักษณะเหมือนเหรียญทรงเต่าแบบนี้นะครับ ด้านหน้านี่เป็นพิมพ์หลวงพ่อหันข้างนะครับ หันข้างในใบโพธิ์นะครับ เป็นนิกเกิลกระไหลทองแท้ทันหลวงพ่อนะครับ หลวงปู่เทียมวัดกษัตราธิราชนะครับ แบ่งแค่ 200 นะครับ สะท้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่ 200 บาทรวมส่งนะครับ ด้านหลังก็เป็นตรางานสมโภชนะครับ ที่ระลึกงานสมโภชพระอารามหลวงวัดกษัตราธิราชนะครับ นี่ 5 ถึง 7 สิงหาคม 20 นะครับ สภาพดีนะครับ 200 บาทรวมส่งนะครับ สายเหนียวอยุธยาหลวงปู่